สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ผู้ที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ และแชร์คลิปนะครับ ด้วยความมีกัลยาณมิตรกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ของชาวราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ การพยากรณ์ก็จะเป็นเพียงแนวโน้มและทิศทางเท่านั้นนะครับนะ เพราะ อิงหลักสถิติดวงดาวนะครับ ซึ่งถ้าอันไหนมันไม่ดีนะ คำทำนายคำพยากรณ์ของผมนะ มันออกไปในทิศทางที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ท่านเก็บไว้เตือนใจเฉยๆนะครับ ก็ดูแบบสบายๆนะ ไม่ต้องเครียดนะครับ เหมือนแบบดูละครดูหนังนะครับ แต่ถ้าคำพยากรณ์อันไหนมันดีนะครับนะ หรือมีทิศทางที่ดีนะครับนะ เราก็เก็บ นะไป พัฒนาและปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นจังหวะดวงดาวมันมีทิศทางที่ดีนะ ถ้าเราไป ขยันนะครับนะ หรือมีการลงทุนนะครับนะ ก็ โฟกัสแล้วก็มีสติกับงานที่ทำนะ มีอิทธิบาทสี่นะครับ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับ งานของเราก็จะสำเร็จนะครับ ก็จะเป็น คือถ้าทำหนึ่งมันอาจจะได้ห้าอย่างเงี้ยนะครับนะ ทำสองอาจจะได้สิบ ถ้าจังหวะดวงดาวที่มันมีทิศทางขึ้นนะครับ แต่ถ้าดวงดาวมันมีทิศทางลงนะครับ เราทำสิบเราอาจจะได้แค่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นจังหวะดวงดาวนะครับ ฉะนั้นการทำนายของผมจะอิงหลักลัคนาหรือจุดเกิดเป็นหลักนะครับ ก็ ท่านต้องทราบจุดเกิดหรือลัคนาที่แท้จริงของท่านนะครับ หรือท่านจะอิงดาวอาทิตย์นะครับ เป็นหลักก็ได้นะครับนะ เช่นท่าน เกิด สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรผ่านราศีพฤษภนะครับ นะ ก็จะมีความเป็นพฤษภนะ ก็ ก็ ก็ดู ดาวอาทิตย์เป็นหลักก็ได้นะครับ แต่ จริงๆต้องเน้นหลักลัคนาเป็นหลัก ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าท่านไม่สะดวกเข้าไปเว็บไซต์ผูกดวงชะตานะครับ ก็ให้ท่านบวกไปราศีละประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ เช่นถ้าท่านเกิดราศีพฤษภคือดาวอาทิตย์ท่านอยู่ราศีพฤษภเกิดช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ ถ้าเกิดสักหกโมงเช้าจนถึง แปดโมงอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ เป็นลัคนาพฤษภนะ หรือเกิดสักเก้าโมงถึงสิบโมงก็เลื่อนไปก็เป็น เมถุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ว่าหลักๆแล้วก็ควรที่จะไปผูกดวงชะตานะครับนะที่ เว็บไซต์ผูกดวงชะตานะครับ หรือจะแอดไลน์มาถามผมก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ วรยาโนนะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนผมไม่ใช่หมอดูนะครับนะ ผมเป็นเพียงนักสถิติคนหนึ่งเท่านั้นนะครับนะ ก็ ถ้าท่าน ทุกข์ใจนะครับแล้วก็ได้มาฟังคำพยากรณ์ของกระผมนะครับนะมันแล้วก็มันหายทุกข์นะครับมันก็ปลดเปลื้องความทุกข์ของท่านไปได้นะผมก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับนะ ก็อยากทำให้คนที่ทุกข์ใจหรือมีปัญหาในชีวิตนะครับได้มารับฟังนะครับแล้วก็รู้แนวโน้มของตัวเองรู้แนวโน้มของ ดวงดาวนะครับนะพอมันมีทิศทางที่ดีขึ้นเราก็ อ่ามันเป็นการปรับใจนะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นก็คือสมมุติว่าถ้าเราทุกข์อยู่เนี่ยถ้าเรารู้แนวโน้มว่าเดือนหน้าจะดีแล้วนะหรือ อ่าครึ่งปีหลังจะดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ ทำให้ใจเรามันสดชื่นขึ้นนะแล้วก็มีความสุขขึ้นนะครับเพราะว่าคนทุกข์แล้วมันทุกข์มากนะครับนะเข้าใจก็คือมันหาทางออกไม่ได้มันก็ต้องพึ่ง ไอ้สิ่งที่ เป็นหลักวิชานะที่มองไม่เห็นนะครับ นะแต่มันเป็นความน่าเชื่อถือมากนะสำหรับโหราศาสตร์ไทยนะครับมันไม่ใช่การเดาแบบไม่มีหลักการนะครับเป็นการเดาอย่างมีหลักการฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับนะ เดือนกันยายนนะครับนะก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ คือผมเพิ่งเขียนเสร็จนะครับแล้วก็จะอัพลงไป ฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับ พื้นดวงแล้วเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคน ธาตุดินนะครับนะ ก็ เป็นคนธาตุดินแล้วแล้วก็จะเป็นมีดาวศุกร์นะเป็นดาวที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของท่านนะครับนะแล้วก็ ทำให้ท่านเนี่ยนะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะครับสุขุมรอบคอบละเอียดละออนะครับ คือเอาง่ายๆนะคนเรามันก็มีความอดทนทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงนะครับนะ คนพฤษภจริงๆนะทั้งลัคนาและก็จุดเกิดแล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรผ่านพฤษภจริงๆเนี่ยนะครับนะ จะสังเกตง่ายๆก็คือจะมีความอดทนมากกว่าผู้หญิงทั่วไปหรือมีความแข็งแกร่งเป็นผู้หญิงสตรองนะครับนะเป็นผู้หญิงที่มีความอดทนต่อสู้นะกับชีวิตนะครับนะ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ก็เป็นคนที่สุภาพนะไม่ใช่ก้าวร้าวนะเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าคิดมากนะครับ สงบนิ่งดูภูมิฐานนะจะเป็นลักษณะนั้น ชอบแต่งตัวรักสวยรักงามแต่การใช้จ่ายต่างๆของพฤษภเนี่ยจะ ไปอยู่กับเรื่องความรักหรือสิ่งของในกล้าจ่ายนะครับนะจะเป็นลักษณะนั้น ข้อเสียคือไม่ค่อยแสดงออกนะครับนะ ไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับนะทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆและเป็นคน ค่อนข้างที่จะแบบเฉยชาในบางครั้งนะครับ ฉะนั้นพฤษภเนี่ย บางคนเนี่ยถ้าเกิดพฤษภจริงๆนะครับนะก็จะเป็นคนที่สามารถประเมินนะสมมติมีคนเข้ามาเนี่ย สามารถประเมินนะประเมินนิสัยใจคอหรือ ประเมินทิศทางได้นะครับว่าเขาจะเข้ามาในแนวไหนหรือสามารถคาดคะเนสมมติความกว้างความยาวความสูงหรือคาดคะเนสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่าง ชัดเจนและก็แม่นยำนะครับมากกว่าราศีทั่วไปนะครับ ฉะนั้นพฤษภนะครับเดือนกันยายนนะครับการเรียนนะการเรียนนะครับวัยเรียนวัยศึกษาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องโฟกัสการเรียนให้ดีนะครับนะ นะต้องอย่าประมาทนะการเรียนมีแนวโน้มที่จะไม่ดีนะครับนะแต่ถ้าเรามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับก็มีการ รักในงานที่ทำรักในสิ่งที่เรียนนะครับนะ ตั้งใจขยันภาคเพียรนะจิตตะคือ มีความแน่วแน่นะครับนะแล้วก็มีสมาธินะ วิมังสาก็คือมีพิจารณาไต่ตองหมั่นทับทบทวนนะครับตำรับตำรามันก็จะเป็นการปรับดวงชะตานะดวงดาวมันบอกว่าไม่ดีเราก็ ใช้อิทธิบาทสี่นะมันก็ จะเป็นการปรับดวงชะตาไปนะครับนะ ฉะนั้น เมื่อมีการหมั่นทบทวนตำรับตำราก็หมั่นเข้าปรึกษาครูบาอาจารย์บ้างนะครับนะเพราะดาวพฤหัสโคจรไปเรือนที่ไม่ค่อยสวยนะครับนะ ระวังการคบเพื่อนนะครับนะเพราะเดือนนี้นะจะมีมิตรที่ชักชวนไปในทางที่ไม่ดีนะครับขอให้ท่านตัดสินใจและเลือกคบคนให้ดีนะครับนะเดือนนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยหรือมีการติดต่อสื่อสารหรือยุ่งกับเอกสารเป็นพิเศษนะครับ นะฉะนั้นถ้าเราคบคนดีนะครับ นะมันก็คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับนะมันก็จะมี ทิศทางที่ดีนะครับของชีวิตนะครับคือหลักๆแล้วเดือนนี้ต้องระวังในการคบหานะครับนะแล้วก็ มันอาจจะเจอมิตรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ เดือนนี้จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะจะมีคนมาขายขนมจีบหรือ มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจหรือมีแต่มันเป็นดวงพินทุบาทอยู่เนื่องจากเสาเล็งอยู่นะครับนะ ถึงแม้ดวงชะตาเดือนนี้จะได้ปทุมเกณฑ์นะครับนะ นะอาจจะหอมเป็นพิเศษแต่ว่ามันยังเป็นพินทุบาทยังมีดาวเสาร์เล็งจุดเกิดอยู่นะครับก็ คนที่เขาเข้ามามันอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือเขาไม่ได้รักเราจริงนะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับหรือ เข้ามาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเขามีคนคุยหลายคนอยู่ถึงเขาไม่มีแฟนไม่มีคู่จะเป็นลักษณะนั้นนะต้องดูใจกันไปก่อนถ้าผ่านหนึ่งธันวาคมไปได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับนะ เดือนนี้นะครับถ้าสำหรับท่านท่านที่ทำธุรกิจนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง เริ่มที่จะขยับขยายนะเพราะว่าดาวการงานเนี่ยมันโคจรเปลี่ยนราศีนะครับนะเริ่มขยับขยายมีแรงทำโน่นทำนี่นะครับ แต่ บางท่านนะจะต้องมีการเดินทางตลอดในเดือนนี้นะครับนะบางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อลูกค้านะมีการประชุมสัมมนาหลายที่แต่บางท่านที่ไม่ได้เดินทางนะครับจะต้องมีการประสานงานนะครับนะในหน่วยงาน ของท่านนะมากพอสมควรเดือนนี้นะครับอาจจะมีการประชุมในหน่วยงานแต่ท่านต้องระวังการถูกทิ่มแทงในที่ประชุมนะครับเดือนนี้นะครับนะ แต่ก็ยังมีกัลยาณมิตรนะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านอยู่นะครับมีคนเข้าข้างท่านอยู่นะครับนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ความรักนะครับท่านที่มีคู่อยู่ตอนนี้นะนะครับ นะหากยังไม่เลิกกันนะครับนะ ก็ต้องดูแลใจกันให้ดีนะครับนะดูทิศทางแล้วเดือนนี้ท่านจะหอมเป็นพิเศษนะครับคู่ครองอาจจะต้องเอาใจใส่ท่านเป็นพิเศษนะครับแต่สำหรับท่านที่เลิกลากันไปแล้วก็ แนวโน้มไม่ค่อยดีนะครับนะ คนที่ไม่มีคู่ก็จะต้องมีคนมาชอบนะมีเกณฑ์เดินทางแล้วไปเจอคู่นะหรือ เดินทางแล้วไปเจอเพศตรงข้ามจะเป็นลักษณะนั้นนะครับนะในเรื่องของคู่หรือความเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรมันก็จะมีเข้ามาหรือมีเหตุบังเอิญให้ไปเจอกับ กับกับเป็นลักษณะของแบบเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือมีคนติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทางแชททางไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ฉะนั้นเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยมันก็โดดเด่นนะมันก็จะมีเข้ามาแต่มันเป็นลักษณะที่ยังไม่ใช่ของจริงนะครับเอาง่ายๆมันเป็น มันมันไม่ใช่ของจริงเอาง่ายๆนะนะครับสุขภาพนะครับโรคกระดูกโรคภูมิแพ้นะครับต้องระวังโรคเครียดอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวนะครับนะไปปลายเดือนท่านจะอาจจะต้องยุ่งยากนะครับ เรื่องครอบครัวนะครับ บางท่านต้องมีเหตุพาครอบครัวไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับนะหรือมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับหรือจะยุ่งยากในเรื่องของครอบครัวนะคือบางท่านเนี่ยอาจจะเอารถเข้าศูนย์นะเดือนนี้นะครับนะเอารถอ่าหรือเป็น อาจจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอ่าอสังหาริมทรัพย์หรือมีการปรับปรุงบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันหรือว่าขยับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ สิ่งที่ยังยังต้องระวังก็คือเรื่องการโดนโกงอยู่นะครับนะเพราะว่าเดาตั้งแต่สองปีที่แล้วยาวจนถึงหนึ่งธันวาคมปีนี้นะครับนะมันเป็นชุดดวงพินทุบาทอยู่นะครับการโดนโกงขัดแย้งกับหุ้นส่วนขัดแย้งกับคู่ครองภาพรวมนะครับนะจนถึงหนึ่งธันวาเนี่ยยังยังยังน่าเป็นห่วงอยู่นะนะครับแต่ดาวการงานมีทิศทางที่มีแนวโน้มที่ยังดีขึ้นอยู่นะครับนะแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมองเราไม่ดีหน่อยนะครับหลังหกกันยาไปปีนึงเนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะเพ่งเล็งเราเป็นพิเศษนะครับนะ หรืออาจจะจ้องจับผิดนะครับสำหรับท่านที่ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ต้องระวังในส่วนตรงนี้พยายามทำตัวให้อยู่ในกฎกติกานะครับนะถ้าผิดกฎกติกาแล้วเนี่ยมันจะไม่ดีนะอย่าเขากำลังเพ่งเล็งอยู่แล้วนะครับนะฉะนั้นก็พยายามที่จะ อยู่ในกฎกติกานะครับนะมันก็จะดีต่อตัวท่านนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนะครับก็มีเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะครับ นะอยากจะถามว่าตัวเองลัคนาราศีใดหรือ นะจุดเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดใต้คลิปผมเลยนะครับแต่ ข้อมูลต้องครบผมถึงจะตอบให้นะครับนะ ขอวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดชื่อไม่ต้องบอกนะครับนะแล้วก็จังหวัดเกิดนะครับนะ นะแล้วก็ จะตอบให้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกพิมพ์ใต้คลิปก็แอดไลน์หรือแอด เฟซบุ๊ก ผมมาได้ที่ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ใหม่นะนะครับเพราะว่าเฟซเดิมผมโดนแฮ็กผมเลย เปลี่ยนเฟซใหม่นะครับฉะนั้น หรือติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรด้านล่างของกระผมเลยนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ วรยาโนก็ได้นะครับนะแอดมาถามได้นะครับ ฉะนั้น พฤษภนะครับน่าเป็นห่วงก็อย่างที่บอกไปนะก็ พวกผ่าตัดอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็ก็ถ้าผ่าน มาถึงจุดนี้แล้วก็มันอาจจะไม่มีแล้วนะครับนะ นะครับ ฉะนั้นผมชัยเสริฐกิ่งเพชรสวัสดีครับ